สวัสดีครับ เข้าสู่ คลิปรีวิวโดย Exclusive นะครับ เป็นคลิปที่ 2 แล้ว คลิปนี้เนี่ยจริงๆต้องเอารถไฮไลท์มาลงเลยนะ รถจริงๆที่ Exclusive เนี่ยก็มีรถไฮไลท์ที่ขายประจำเลยนะครับ ขายเดือนละ10กว่าคัน10กว่าคันทุกเดือนเนี่ยก็นี่เลย ชาแดนนี่เลยนะครับ เป็นรถ Nissan NP300 นะครับ Navara ซึ่งจริงๆเป็นรถยอดนิยมเลยล่ะ พูดตรงๆเป็นรถยอดนิยมของตลาด แล้วก็ทางลูกค้า Exclusive เนี่ยก็นิยมรถรุ่นนี้มาก เราก็ซื้อรถรุ่นนี้มาจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าเนี่ยทุกเดือน <laughs> เดือนหนึ่งก็ปล่อยเดือนละ10กว่าคัน10กว่าคันนะครับ มันมีอะไรดีจริงๆมันก็มีหลายอย่างที่ดีนะ แล้วก็คุ้มค่ามากนะครับสำหรับรถ NP300 เนี่ยวันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ดูหน่อย วันนี้เรามีเอามาโชว์แค่ 4 คันก่อนนะ จริงๆมีรถเยอะกว่านี้ ถ้าท่านอยากจะมาดูอันนี้เป็น 4 คันที่เป็นไฮไลท์ที่เดี๋ยวเรามาลองดูว่าท่านดูว่าทำไมคนถึงนิยม NP300 กันนัก เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ก็เริ่มต้นเลยนี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ตัวนี้ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะเลยนะครับ นี่ NP300 Cab 2.5 ตัว E นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างออปชั่นเต็มอยู่นะในคลาสเดียวกันเนี่ย ก็ถือว่าเป็น cab ที่ใช้งานได้ดีนะ NP300 เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนิสสันเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องรถกระบะก็คือช่วงล่างดีนะครับ ช่วงล่างเขาจะแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้ดีนะครับ ขนบรรทุกของได้ดีมากนะครับ แล้วก็สิ่งที่ NP300 คันนี้มีดีขึ้นมาจากตระกูลนิสสันรุ่นแรกๆพวกฟอนเทียเนี่ยก็คือเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ตัวนี้จะใช้รหัส YD25 ละถือเป็นเครื่องยนต์ที่ทันสมัยนะครับ เป็นหัวฉีดแล้วก็มีเทอร์โบด้วยนะฮะ เป็น common rail นะ ประหยัดน้ำมัน เครื่อง 163 แรงม้าสำหรับรถกระบะปิกอัพ1 ตันไซส์เนี่ยถือว่าเหลือเฟือเลยนะครับ ขับขึ้นเขาลงห้วยสบายแน่นอนแรงบิด torque ก็สูง 400 กว่านิวตันนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรดี นี่ วันนี้เข้ามาดูสีขาวไฮไลท์คันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ คันนี้เป็น 2.5e เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู รถทุกคันที่นี่เนี่ยนะครับ การันตีว่าเลขไมล์น้อยนะ มือเดียว รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีตัดต่อนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ อันนี้การันตีเลยนะครับขอเปิดแอร์หน่อยร้อนมากเนี่ยเรามาดูสภาพเลยรถนี่รถปี 2019 นะประมาณ 2 ปี รถวิ่งแค่ 20,000 นะอันนี้ไมล์แท้การันตีเลยนะครับตัวนี้ไมล์แท้เราการันตีรถทุกคันของที่นี่เลยนะครับไมล์แท้มือเดียวด้วยนะครับ ปี 2019 ตัวนี้ก็ warranty ศูนย์ก็ยังเหลืออยู่นะยังเหลืออีกปีหนึ่ง ใช้สบายๆเลยนะครับตัวนี้ออปชั่นมีมาเต็มนะในคลาสเดียวกันเนี่ยผมว่าตัวนี้มันดีตรงที่นี่เรามาดู กล้องถอยยังมีให้ท่านเลยนะ รถแบรนด์หลักๆหลายยี่ห้อเนี่ยออปชั่นพวกนี้ไม่ค่อยได้มีมาให้นะอันนี้ขับขี่สบายครับเบาะสวยนะเนี่ยดูเบาะสภาพเบาะยังดีมากอยู่นะครับกำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับจากโรงงานนะ ออปชั่นภายในเนี่ยผมถือว่าเต็มนะและที่สำคัญมาดูนี่ แคบกว้างขวางสบายนะครับสีก็จะออกเป็นสีครีมนะครับผมว่าก็ดูแลรักษาได้ง่ายนะถ้าคนรักรถเนี่ยผมว่าโอเคเลยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนั่งได้ไหมอันนี้ตำแหน่งที่ผมนั่งเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ย ชันนิดนึงแต่ว่าถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆผมว่าก็โอเคนะ ที่ดีคือตรงนี้ครับ มีแอร์หลังให้ด้วยนะ <laughs> เผื่อคนข้างหลังร้อน มีแอร์ตอนหน้ามีแอร์ตอนหลังให้ด้วยหลายยี่ห้อไม่มีให้อันนี้มีมาให้เลย ก็ถือเอาใจคนนั่งหลังด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้สภาพยังดีอยู่เลยนะ 20,000 กว่าโลผมว่าใช้สบายๆยาวๆล่ะไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีนี่สีขาวตัวนี้ตัว E แล้วก็มี ลองดูนะครับในนี้ยังมีอีกหลายคันนะครับมีสีดำตัวนี้ด้วยสีดำตัวนี้เป็นตัว S นะตัว S ก็จะเป็นตัวรองจากตัวนั้นนะครับ กระจังหน้าสังเกตจะไม่ใช่โครเมียมละนะล้อเป็นล้อกระทะนะอันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยให้ดูเลยนะครับสีดำตัวนี้มีผ้าหุ้มเบาะให้ด้วยนะครับอันนี้ก็มาเดิมๆเลยนะเป็นรถมือเดียวเหมือนกัน คันนี้วิ่งเท่าไหร่คันนี้ 37,000 เองนะ รถปี 2019 เหมือนกันนะครับ 2019 เหมือนกันนะเราดูกันเนี่ยโอ้โห เนี่ยสภาพภายในใหม่กิ๊บๆอย่างนี้เลยมาดูกันนะครับผมว่าโอเคเลยนะรถพวกนี้เอาไปใช้ยาวๆสบายๆขนของ ทุกคันเนี่ยมีมาให้พวกนี้อยู่ประมาณ 2-3 หมื่นโลหมดอะทุกคันเราดูได้เลย liner พร้อมเนี่ยมาดูสภาพ liner เลยครับนี่ กิ๊บๆเลย นะ อันนี้ให้ดูเลยนะสภาพ liner กิ๊บๆอย่างเงี้ยของนิสสันด้วยทุกคัน liner นิสสันหมดมีมาให้หมดผมว่าถือเป็นรถที่คุ้มนะ กับราคาค่าตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำไมมันขายดีเพราะราคาค่าตัวมันเนี่ยแหละนะ ป้ายแดงตัว E เนี่ยออก 660,000 ตัวนี้ออก 630,000 ตัว S นะเนี่ยเรามีทั้งตัว E ตัว S เนี่ยสีส้มนั่นก็ตัว E นะตัวสีขาวนี่ก็ตัว S มีให้เลือก2รุ่นยอดนิยมเลยนะตัวนี้ 660,000 ป้ายแดงปัจจุบันเนี่ย รถ2ปี warranty ยังอยู่นะวิ่ง 20,000 ขายเท่าไหร่มาดูกัน 419,000 นะจัดได้เต็มๆนะครับบอกเลยลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มๆเลยมาดูรถเลือกรถพวกนี้คุณภาพรถคุณภาพอยู่แล้วแถมจัดได้เครดิตดีจัดได้เต็มเลยการันตีนะครับเครดิตไม่ดีอ่ะลูกค้าถามแล้วเครดิตไม่ดีจัดได้ไหมจัดได้เดี๋ยวหาที่ลงให้ไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้419เท่ากับประหยัดไปแล้ว 200,000 นี่ 250,000 นี่ประหยัดไปแล้ว 240,000 คือเรียกง่ายๆว่าคุณประหยัดไป 200,000 กว่าบาทอะต่อคันนะถ้าจะซื้อป้ายแดงนะแต่ว่า มาซื้อ used สภาพใหม่ warranty ยังมีนะ เราแถม warranty ให้ด้วยเพิ่มอีกปีหนึ่งนะครับออกรถกับเรานี่เรามีเข้าศูนย์บริการก่อนส่งมอบให้ด้วยนะครับเข้าศูนย์นิสสันเลยนะแล้วก็ warranty 1ปี 20,000 กิโลให้ด้วยนะครับสนใจเข้ามาดูรถนะครับตอนนี้มีแคมเปญพิเศษให้นะสำหรับ NP300 ทุกคันนะครับผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะไม่ต้องกังวลนะช่วงนี้น้ำท่วมเอาไปใช้ลุยน้ำได้เศรษฐกิจไม่ดียังหมุนเงินไม่ทันเอาไปใช้ก่อนนะผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะ ทุกเงื่อนไขเราจัดให้ได้หมดนะครับ ก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับ นี่รถยอดนิยมของเรานะ มีให้เลือกหลายสีหลายคัน มีเข้ามาเรื่อยๆนะ ก็ถ้าสนใจติดต่อฝ่ายขายของ Exclusive Motor ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณครับ